สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ พบกับช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาแนะนำวิธีการถอดท่อ PVC ออกจากข้อต่อนะครับ เราติดกาวไปแล้วนะครับ เราถอดไม่ออกนะครับ นะครับ ถอดไม่ออกนะครับ อันนี้ รอยผมใช้ครีมจนท่อมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะถอดไม่ออกนะครับ นี่เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดโดยไม่ต้องเผาไฟนะครับ ไม่ต้องใช้ความร้อนไม่ต้องเอาไปต้มน้ำนะครับ แล้วก็ข้อต่อของเราก็จะไม่เสียรูปด้วยนะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครับเราต้องหากระป๋อง แบบนี้มานะครับ เป็นขวดน้ำดื่มก็ได้นะครับ ตัดเพื่อที่จะใส่ทินเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้นะครับ สัก30นาทีนะครับ ใส่ข้อต่อลงไปในกระป๋องเลยนะครับ แล้วก็เททินเนอร์ลงไปให้ท่วมตรงที่เราจะถอดออกนะครับ แล้วเดี๋ยว30นาทีแล้วเราจะมา ถอดดูนะครับว่าจะออกง่ายดายหรือเปล่านะครับ ครบ30นาทีแล้วครับ เราจะมาถอดดูนะครับว่ามันจะถอดออกง่ายไหมนะครับโดย ใช้ครีมนะครับ เรามาลองดูวันนี้ก่อนนะครับ อันเล็ก เห็นไหมครับว่าข้อต่อของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เสียรูปนะครับ นี่รอยติดกาวเหลืองเลยนะ ลองดูนะครับ เนี่ย โอ้โหแตกเลยนะครับ ก็ออกแรงนิดนึง ออกเลยนะครับ เรามาดูอันนี้เป็นข้อต่อตรงรถนะครับ1นิ้ว6หุ่น ร่องรอยนะครับ ผมใช้ครีมบิดจนบิดเบี้ยวแบบนี้นะ แช่ทินเนอร์แล้ว ออกง่ายไหมนะครับ ท่อมันก็จะนิ่มขึ้นนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ แม่ ใช้มือบิดออกอยู่นะครับ ออกแรงนะครับ หลังจากเราแช่ไปนานๆนี่ท่อมันก็จะนิ่มๆด้วยนะครับเห็นไหม นิ่มๆ ข้อต่อก็จะไม่เสียรูปแล้วนะครับสามารถ นำไปใช้ ต่ออีกได้นะครับ ทีนี้มาดูนี้บ้าง ค่อยบิดนิดนึงนะครับ บิดอย่างนี้นะครับ บิดอย่างนี้เลยนะครับออกแรงเยอะ แต่ก็ออกนะครับ แล้วก็ ข้อต่อของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้บิดเบี้ยวไม่ได้เสียรูปนะครับ ส่วนตรงนี้เรายังไม่ได้แช่นะครับ ไม่ออก ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ทินเนอร์ที่เราแช่ไปแล้วเราสามารถนำกลับไปใช้ต่อได้นะครับ